สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้เราคุยกันเรื่องปุ๋ยสูตร 30-0-0 ที่ทางวิชาการเขาเรียกว่าแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตนะครับ เรามาดูกันว่าข้อดีมันมีอะไรบ้างแล้วข้อเสียเนี่ยไม่ใช่ข้อเสียหรอก ข้อที่ควรระวังเนี่ยมันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับปุ๋ยสูตร 30-0-0 นี้เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันนะครับก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไป เช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีและคลิป โดยตรงที่ของโรงพยาบาลที่ผมแนบไว้โดยตรงของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เรามาดูข้อดีนะครับของปุ๋ยสูตร 30-0-0 หรือแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตกันว่ามีข้อดีอะไรกันบ้างข้อดีของปุ๋ยสูตร 30-0-0 หรือแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตก็คือข้อที่ 1 ปุ๋ยสูตร 30-0-0 นี้นะครับเป็นปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟต ตามชื่อที่มันเป็นองค์ประกอบนะโดยทั่วไปปุ๋ยแอมโมเนียมเนี่ยตัวแอมโมเนียมเนี่ย เวลาเขาเรียกว่าไม่ว่าการจะ ดูด ไนโตรเจนจากอากาศของกลุ่มแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมาอยู่ในดินมันก็จะกลายเป็นแอมโมเนียมเป็นไนไตรท์แล้วก็เป็นไนเตรต เพราะนั้นปุ๋ย 30-0-0 เนี่ยก็จะอยู่ในรูปแอมโมเนียมกับไนเตรตแล้วก็มีซัลเฟตเป็นองค์ประกอบ ข้อที่2นะครับ มีไนโตรเจนทั้งรูปแอมโมเนียมและไนเตรต นะครับทั้งหมดประมาณ 30% ย้ำนะครับไอ้ 30% ของไนโตรเจนที่อยู่ในปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยมีอยู่2รูปแบบรูปหนึ่งคือรูปของแอมโมเนียม รูปที่2คือรูปของไนเตรตนะครับแล้วก็ยังมีธาตุซัลเฟตหรือกำมะถันเป็นองค์ประกอบอยู่ในนี้ด้วยเพราะนั้นข้อ2นะครับ ใน 30% นี้นะครับมีไนโตรเจนนะครับอยู่ในรูป2รูปคือแอมโมเนียมกับไนเตรตรวมกันได้ 30% แล้วก็จะมีตัวซัลเฟตหรือตัวกำมะถันเป็นองค์ประกอบในปุ๋ยสูตร 30-0-0 นี้ด้วยข้อที่3ปุ๋ยสูตร 30-0-0 เป็นการผสมกันระหว่าง ปุ๋ยยูเรีย 46-0-0 และปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต 21-0-0 นะครับ คือเอาข้อดีทั้งสองตัวเนี้ยก็คือข้อดีของปุ๋ยยูเรียและปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ย มาผสมกันกลายเป็นปุ๋ย 30-0-0 นั่นเอง ข้อที่ 4 มีคุณสมบัติในการละลายได้เร็วทำให้พืชกินได้ไว นะครับ ทั้ง 4 ข้อนี้ก็สรุปนะครับ ข้อดีก็คือ 1 30-0-0 เนี่ย มันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตซึ่ง ตัว 30-0 เนี่ย มันมีไนโตรเจนอยู่ในรูปของแอมโมเนียมและไนเตรตรวมกันได้ 30% จึงออกมาเป็น 30-0 นอกจากนั้นนอกจากมีไนโตรเจน 30% แล้ว ยังมีธาตุซัลเฟตหรือกำมะถันอยู่ในปุ๋ยสูตรนี้ด้วย เพราะอะไรครับ เพราะข้อ 3 คือมันเป็นการผสมกันระหว่างยูเรีย 4600 และแอมโมเนียมซัลเฟต 2100 มันจึงออกมาเป็นปุ๋ย 3000 ซึ่งมีกำมะถันเป็นองค์ประกอบจากปุ๋ย 2100 นั่นเอง ข้อที่ 4 ด้วยความที่มันเป็นปุ๋ยไนโตรเจน มันจึงละลายได้เร็ว และพืชกินได้ไว ถามว่าทำไมพืชกินได้ไวนะครับ โดยปุ๋ยทั่วไป ปุ๋ยยูเรียเนี่ย 4600 เนี่ย เวลาเราหว่านลงดินเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นแอมโมเนียม เป็นไนไตรท์เป็นไนเตรต แต่ถ้าปุ๋ยตัวนี้ 3000 เนี่ย มันอยู่ในรูปแอมโมเนียมและไนเตรต ตัวแอมโมเนียมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นไนไตรท์แล้วก็เป็นไนเตรต แต่ก็มีไนโตรเจนในรูปของไนเตรตอยู่แล้ว พืชสามารถดูดกินได้เลยนั่นเองนะครับ จึงทำให้ว่าทำไมพืชมันกินได้ไว มันกินอยู่ในรูปของไนเตรตได้เลย เรามาดูข้อเสียหรือข้อควรระวังกันบ้างเกี่ยวกับปุ๋ย 3000 หรือแอมโมเนียมไนเตรตว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่ควรระวังหรือข้อเสียของปุ๋ย 3000 นะครับ มีดังนี้ 1. สูตรปุ๋ย 3000 เนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีองค์ประกอบของธาตุไนโตรเจน เมื่อลงไปในดินเนี่ยมันจะสูญเสียได้ง่าย นะครับ ข้อนี้ในพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจว่าถ้ามันอยู่ในรูปของไนโตรเจน ไม่ว่าปุ๋ยสูตรไหนก็ตาม อัตราการสูญเสียเนี่ยจะเยอะกว่าธาตุตัวอื่น เยอะกว่า P เยอะกว่า K นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาเราใส่ลงไปในดินแล้วมันเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้ในดินนะครับ เนื่องจากมันเคลื่อนที่ได้ในดินนี่แหละ มันจึงซึมลงไปข้างล่างก็ได้ ฝนตกมามันไหลไปได้ง่าย นะครับ มันไหลไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น ไนโตรเจนอยู่ในรูปไหนสูตรปุ๋ยไหนก็ตาม มันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ มันจะสูญเสียได้ง่าย แต่จะง่ายเท่าไหร่ ง่ายหรือมากกว่ากันเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสูตรปุ๋ยด้วยนะครับ แต่ไนโตรเจนเนี่ยสูญเสียง่ายกว่าปุ๋ยสูตรอื่นแน่นอนนะครับ ข้อที่ 2 ใส่ในดินด่างจะช่วยปรับ pH ได้บ้าง แต่ดินที่มี pH ต่ำหรือดินกรด ควรใส่ด้วยความระมัดระวัง ข้อที่ 2 นี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า การที่ปุ๋ยไนโตรเจนไม่ว่าตัวไหนก็ตาม 4600 2100 3000 หรือ 4000 ก็ตาม ปุ๋ยพวกนี้ด้วยความเป็นไนโตรเจน เวลามันทำปฏิกิริยาในดิน ปุ๋ยไนโตรเจนเกือบทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวโดดๆแบบนี้เนี่ย มันจะทำปฏิกิริยาแล้วให้ pH ในดินเนี่ยเป็นกรดหรือ pH ลดต่ำลง จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่อยู่ในนั้นด้วย นะครับ ถ้าเราใส่ในดินด่างปุ๋ยสูตร 30-0 เนี่ยด้วยความที่มันทำปฏิกิริยามันก็สามารถช่วยลด pH ในดินด่างที่สูงลงมาช่วยขยับลงมาเรื่อยๆได้นะครับแต่จะมากจะน้อยเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับปริมาณการใส่และตัวปุ๋ยด้วย ถ้าแต่ดิน pH ต่ำเนี่ยดินกรดเนี่ยก็ควรใส่ด้วยความระมัดระวังเพราะอะไรครับ เพราะไนโตรเจนเนี่ยมันทำปฏิกิริยาดินเนี่ยมันมี คุณสมบัติในการทำให้ pH ต่ำลงอีก นะครับและที่สำคัญตัวนี้มีองค์ประกอบของกำมะถันซึ่งตัวกำมะถันมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองพอใส่ไปแล้วมันจะทำให้ดินของเราเนี่ย pH ต่ำลง จะต่ำมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับปริมาณการใส่และคุณสมบัติของปุ๋ยด้วยนะครับเพราะนั้นข้อที่2นี้ ใส่ในดินด่างได้นะครับจะช่วยปรับ pH ลดลงมาแต่ถ้าในดินกรดก็ต้องใส่ด้วยความระมัดระวัง ข้อที่3มีคุณสมบัติละลายน้ำได้เร็ว ทำให้พืชกินได้ไวแต่นะครับ ด้วยความที่มันละลายน้ำได้เร็วที่มันเป็นไนโตรเจน ทำให้พืชกินได้ไวนี่แหละนะครับอยู่กินอยู่ในรูปไนเตรตก่อนเพื่อนนะครับ มันก็สูญเสียได้ไวเช่นกัน นะครับสูญเสียทางไหนหนึ่ง หว่านไปแล้วก็ฝนตกชะล้างอะไรพวกนี้เนื่องจากคุณสมบัติเนี่ย มันละลายในดินได้ ด้วยความคุณสมบัติพวกนี้มันก็สูญเสียได้ไวเช่นเดียวกัน แต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสูตรปุ๋ยขึ้นอยู่องค์ประกอบขึ้นอยู่กับดินด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นข้อเสีย หรือข้อควรระวังของปุ๋ยสูตร 30-0-0 หลังจากที่เราได้ดูข้อดีของปุ๋ย 30-0-0 และข้อเสียข้อควรระวังไปแล้วนะครับ เรามาดูวัฏจักรของไนโตรเจนเพื่อเข้าใจให้มากขึ้นว่ามันเป็นยังไงบ้างวัฏจักรตัวไนโตรเจนเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวนี้กันครับวัฏจักรของไนโตรเจนนะครับอันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ตัวนี้ที่ผมวงไว้เนี่ยเป็นไนโตรเจนในบรรยากาศโดยทั่วไปบ้านในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ พอไนโตรเจนในบรรยากาศเนี่ยบางทีมันก็ถูกตรึงไนโตรเจนผ่านปมรากถั่ว พวกอะไรครับพวกไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากถั่วมันสามารถตรึงไนโตรเจนได้ นะครับ ประเด็นที่2เป็นพวกมูลสัตว์ต่างๆที่มันถ่ายออกมาถ่ายมูลออกมานะครับ ตัวย่อยสลายพวกแบคทีเรียพวกราพวกนี้นะครับ1ไนโตรเจนเนี่ยจะได้จากอากาศใช่ไหมครับ2มูลสัตว์ต่างๆเรามาดูไนโตรเจนจากอากาศกันก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับวงจรมาอย่างเงี้ย นะครับมันถูกตรึงหรือไม่ก็ถูกตรึงในดินโดยแบคทีเรียพวกนี้ พอถูกตรึงปั๊บนะครับมันจะเปลี่ยนไนโตรเจนเป็นรูปของแอมโมเนียม หรือ NH4 นั่นเองนะครับพวกนี้มันจะเปลี่ยนรูป NH4 พอเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนียมปั๊บมันก็ถูก เปลี่ยนรูปอีกครั้งหนึ่งโดยแบคทีเรียที่อยู่ในดินเป็นไนไตรท์ นะครับจากไนไตรท์ก็โดนแบคทีเรียเปลี่ยนรูปอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไนเตรต ตัวนี้นะครับไนเตรตอยู่ในรูปที่พืช ใช้ได้โอเคไหมครับ อีกรูปหนึ่งนะครับถ้าเป็นมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ตัวนี้เนาะ ถ้าหนูถ่ายมูลออกมาเนี่ยมันจะถูกพวกแบคทีเรียพวกราพวกนี้นะครับ ย่อยแล้วก็เปลี่ยนรูปนะครับ เป็นแอมโมเนียมเหมือนเดิมเข้าวัฏจักรจากแอมโมเนียมโดนแบคทีเรียก็กลายเป็นไนไตรท์จากไนไตรท์เปลี่ยนรูปกลายเป็นไนเตรตจากไนเตรตก็พืชได้กิน นะครับเพราะนั้นปุ๋ยสูตรที่เราพูดถึงกันเนี่ย30-0-0เนี่ย มันอยู่ในรูปของแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตก็คือแอมโมเนียมตรงนี้ ไนเตรตคือตรงนี้ มันกินได้ไวเพราะมันอยู่ในรูปไนเตรตใส่ไปก็กินได้ปุ๊บไม่ต้องเปลี่ยนรูป แต่แอมโมเนียมเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นมีส่วนหนึ่งคือ 30% มันแบ่งกัน แอมโมเนียมส่วนหนึ่งแล้วก็ไนเตรตส่วนหนึ่งนะครับสัดส่วน จะเท่าไหร่เนี่ยต้องขออนุญาตไปหารายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับแต่มันมีอยู่2รูปตัวไนโตรเจนเนี่ยคือรูปของแอมโมเนียมและไนเตรตแต่ที่แน่ๆใส่ลงไปเนี่ยตัวที่อยู่ในรูปไนเตรต กินได้เลยโอเคไหมครับอันนี้เป็นวัฏจักรของไนโตรเจน นะครับบางทีไนเตรตเนี่ยก็โดนแบคทีเรีย ทำปฏิกิริยาแล้วก็ กลายเป็น N2 เข้าสู่คืนบรรยากาศก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นวัฏจักรของกลุ่มไนโตรเจนทีนี้เรามาดูว่าเปรียบเทียบปริมาณไนโตรเจน ในปุ๋ยแต่ละสูตรเช่น 4600 3000 1500 ปุ๋ยแต่ละสูตรนี้ เราจะเปรียบเทียบกันยังไงได้บ้างอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับการเปรียบเทียบปุ๋ยพวกไนโตรเจนเนี่ย ข้อที่1นะครับ เริ่มจากหากเราใช้ปุ๋ย 30-0-0 ตัวนี้นะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร1ช้อนแกงแล้วเนี่ยช้อนอะไรก็ได้1สมมติว่า1ช้อนแกง เราใช้ปุ๋ย 30-0-0 1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรโอเคไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสูตร 15-0-0 เราจะใช้ถึง เท่าไหร่ครับ2ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรเพราะอะไรครับ เพราะ มีไนโตรเจนน้อยกว่า 30-0 อยู่2เท่า โอเคไหมครับ เนี่ย ตัว 30-0 มี 30% แต่ตัว 15-0 มี 15% เพราะนั้น 15-0 มีไนโตรเจนน้อยกว่า 30-0 อยู่2เท่าโอเคไหมฮะ3ข้อที่3ถ้าเปลี่ยนเป็นปุ๋ยยูเรีย 4600 โดยยูเรียเนี่ยถ้าคำนวณปริมาณของไนโตรเจนเนี่ย ยูเรียจะมีไนโตรเจนมากกว่า 30-0 อยู่ถึง 1.53 เท่าเพราะนั้นการใช้พวกนี้ นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นยูเรียเราจะต้องใช้ ประมาณ 1 ส่วนกว่าๆใน 3 ส่วน ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ1ส่วนกว่าๆใน 3 ส่วนต่อน้ำ 20 ลิตร ก็จะได้ปริมาณเทียบเท่า 30/0 ย้ำนะครับ สมมุติถ้าเราใช้ปุ๋ย 30/0 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 15/0 เราจะต้องใช้ถึงประมาณ 2 ช้อนเพราะไนโตรเจนน้อยกว่า 30/0 อยู่ 2 เท่าโอเคไหมฮะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นปุ๋ยยูเรียเราจะต้องใช้เพียงประมาณถ้าเป็นแบ่งเป็น 3 ส่วนจะใช้ประมาณ 1 ส่วนกว่าๆใน 3 ส่วนของช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรเพราะยูเรียมีไนโตรเจนมากกว่า 30/0 อยู่ 1.53 เท่านั่นเองนะครับ ถามว่าเลือกซื้อตัวไหนดี 30 00 15 00 46 00 เราก็เปรียบเทียบราคาเอานะครับบางทีมันก็จะมีองค์ประกอบว่าปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยมีธาตุรองธาตุเสริมมาหรือเปล่า นะครับเพราะว่าธาตุอาหารที่ได้ก็คือไนโตรเจนเหมือนกันอันนี้ 30% 15% อันนี้ 46% อันนี้เป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับให้ดูกันเรามาดูสูตรปุ๋ยในตลาด 30-0-0 แอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตว่าแต่ละบริษัทเนี่ย ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่ามันจะมีหลายบริษัทแต่ในนี้ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆว่าในตลาดเนี่ยเขาขายยังไงกันบ้างมีสูตรแบบนี้มีส่วนผสมตัวเติมมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูในท้องตลาดกันขออนุญาตนะครับปุ๋ยสูตรนี้ของตราพลอยล้อมเพชรนะครับตัวนี้นะเพื่อนๆดูนะ ปุ๋ยสูตรนี้สูตรเคมีคือ 30-0-0 เหมือนกันแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตนะครับ มีธาตุปริมาณอาหาร N 30% PK 0นะครับตามวงกลมเนาะแต่ปริมาณธาตุอาหารรองดูของสูตรนี้นะครับ แมกนีเซียม 2% เห็นไหมครับ แคลเซียมออกไซด์ 3% กำมะถันซัลเฟอร์ 4% อันนี้ของบริษัทนี้นะ มันจะมีไนโตรเจนแล้วก็แมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันอันนี้เขาเติมมาโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีกำมะถันปนอยู่ใน 30-0-0 อยู่แล้วนะครับเพราะมัน นำยูเรียกับแมกนีเซียมซัลเฟตมาผสมกัน ต่อมานะครับ ปุ๋ยสูตร 30-0-0 เฉยๆ ที่ไม่มีพวกกลุ่มจุลธาตุหรือธาตุรองมาก็มีเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้คิงโพดำ 30-0-0 มันก็จะมีปริมาณธาตุอาหารรับรองก็คือ NPK แต่ยังไงก็ตามก็จะมี S ประกอบด้วยนะครับเพราะว่ามันมาจากแอมโมเนียมซัลเฟตที่ผสมกับยูเรียนั่นเองตัวนี้เหมือนกันนะครับ 30-0-0 แต่ก็จะมี S หรือกำมะถันปนมาด้วยนะครับทีนี้มาดูสูตรปุ๋ยตัวนี้นะครับปุ๋ยตัวนี้ก็ 30-0-0 เหมือนกันแต่ก็เขียนว่า Max Plus Max Plus หมายถึงอะไรครับ เขาเติมแมกนีเซียมมาด้วย โอเคไหมครับ แมกนีเซียมเป็นธาตุอะไรรู้ไหมครับธาตุรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันตัวนี้เขาเติมแมกนีเซียมมาด้วยแล้วก็จะมีกำมะถัน ที่ปนอยู่ใน 30-0-0 นี้ด้วยนะครับต่อมานะครับปุ๋ยตาพลอยล้อมเพชร 30-0-0 เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยมี N 30% PK 0 และที่น่าสนใจปริมาณธาตุอาหารรองนะครับตัวนี้ มีแมกนีเซียม 2% แคลเซียมออกไซด์ 3% และกำมะถัน 4% นะครับแต่บางบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีพวกโบรอนปนมาด้วยอันนี้มันก็แล้วแต่บริษัทเนาะพวกอาหารธาตุอาหารรองเนี่ยบางบริษัทก็ใส่มาบางบริษัทก็ไม่ใส่มาแล้วแต่บริษัทแต่อย่างนี้ท่านนั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องซะก่อนว่า 30-0-0 เหมือนกัน บางครั้งทำไมราคามันต่างกันอย่างนะครับที่มันต่างกันเพราะว่าการใส่ปริมาณธาตุอาหารรองลงมานั่นเองนะครับ ถ้ามันมีโดดๆเพียงแค่ 30-0-0 เนี่ยไม่มีปัญหาราคาอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมีปริมาณธาตุอาหารรอง ที่เพิ่มเข้ามา ยิ่งเพิ่มมากตัวราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่ว่าเลือกราคาถูกราคาแพงนะครับ เลือกว่าพืชต้องการอะไรบ้าง ส่วนตัวผมนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าผมไปเลือกซื้อเนี่ย ถ้าราคามันไม่โดดมากนัก ผมเลือกที่มีปริมาณธาตุอาหารรองและจุลธาตุ จะดีกว่าที่มีแต่ไนโตรเจนเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีเลือกส่วนตัวของผมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของสูตรปุ๋ย 30-0-0 แอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตก็สรุปอย่างนี้นะครับ ปุ๋ยสูตร 30-0-0 หรือแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟตเนี่ย มันจะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ 30% และ 30% นี้จะอยู่ในรูปของแอมโมเนียมส่วนหนึ่ง และก็ไนเตรตส่วนหนึ่ง และปุ๋ย 30-0-0 นี้จะมีกำมะถันปนมาด้วย เนื่องจากว่าปุ๋ย 30-0-0 เนี่ยเป็นการผสมกันระหว่างยูเรีย 4600 บวกกับ 2100 คือแอมโมเนียมซัลเฟตนั่นเอง มันจึงมีกำมะถันปนมา แต่ข้อดีของปุ๋ย 300 คือมันเอาข้อดีของยูเรียกับข้อดีของแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ 2100 เนี่ยมาผสมกันนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความเป็นอะไรครับ ปุ๋ยไนโตรเจนธาตุไนโตรเจนเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยมันก็สูญเสียได้เร็วกว่าปุ๋ยธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือชนิดอื่น นะครับ เนื่องจากเวลาใส่ลงดินเนี่ย มันเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้ในดิน มันก็จึงสูญสลายได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างปุ๋ยสูตรที่มีไนโตรเจนสูงเช่น 4600 30 00 40 00 พวกเนี้ย มันก็แล้วแต่สถานการณ์และปริมาณใส่ว่าสถานการณ์มันอยู่ในจุดไหนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นยูเรียก็ต้องเข้าใจว่ามัน น่าจะสูญสลายเร็วกว่าปุ๋ยตัวอื่น เพราะคุณสมบัติมันระเหยระเหิดไหลได้หมด นะครับ ส่วนข้อดีต่างๆมันก็มีมากมาย เพราะว่า หลังๆมาเนี่ย ปุ๋ย 30-0 หรือปุ๋ยสูตรอื่นก็ตาม มันจะมีปนพวกกลุ่มธาตุรองและกลุ่มจุลธาตุมาด้วย แล้วก็การเลือกซื้อนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมก็แนะนำไปแล้วในคลิปว่าถ้าเป็นเลือกซื้อถ้าประกอบด้วยธาตุรองก็ดี ถ้าราคามันไม่กระโดดมากนัก หมายถึงว่ามันไม่ห่างจากปุ๋ย 30-0-0 ปกติที่มันไม่ผสมอะไรมาเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มธาตุรองเนี่ยถ้าไม่ห่างกันมาก ผมก็ว่าสมควรซื้อนะครับ ใส่อะไรพวกนี้ แล้วหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะมันต่างกับ 4600 ยังไง 1 4600 เนี่ยยังไงก็ไนโตรเจนปริมาณไนโตรเจนเนี่ยสูงกว่าแน่นอน นะครับ แต่ถ้าราคามันไม่ต่างกันมากอะไรพวกนี้เราต้องคำนวณดูราคาด้วยดูปริมาณไนโตรเจนด้วย คลิปถัดไปอาจจะทำเรื่องปริมาณไนโตรเจนของสูตร 4600 30 0 15 15 อะไรพวกนี้ให้ได้รับชมกันนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์ อตุโลวัดบัวพารามจังหวัดสุรินทร์ กิเลสคืออาการไม่ใช่ราคะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะ กิเลสที่แท้จริงก็คืออุปาทานคือการที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น พระอาจารย์ชยนันโท ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยก็เป็นน้องสิกรทุกท่านที่อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ